กราบเรียนท่านประธานสภา ผมขอเสนอ ญัตติ เกี่ยวกับคาสิโนนะครับ ด้วย ปัญหาเศรษฐกิจ ตกต่ำของประเทศปัจจุบันมีความจำเป็นที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันในการส่งเสริมและกระตุ้นเศรษฐกิจการหาแหล่งที่มาของรายได้เพิ่ม เพื่อนำมาพัฒนาประเทศซึ่งธุรกิจเกี่ยวกับสถานบันเทิงในประเทศไทยนับว่าเป็นแหล่งที่มีรายได้สูงเนื่องจากประเทศไทยมีศักยภาพ ด้านการท่องเที่ยวสูงและเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั้งประเทศ และในต่างประเทศแต่ในปัจจุบันมีการลักลอบเปิดสถานบันเทิง ทำธุรกิจแบบผิดกฎหมายหลายประเภทโดยเฉพาะเปิดบ่อนการพนันผิดกฎหมายทำให้ประเทศสูญเสียรายได้ จำนวนมากหากมีการพิจารณาส่งเสริมธุรกิจเกี่ยวกับสถานบันเทิงครบวงจร และมีการกำหนดหลักเกณฑ์การจัดระเบียบให้มีธุรกิจการพนันถูกกฎหมายจะช่วยขจัดปัญหาการลักลอบเปิดบ่อนการพนันแก้ไขปัญหาการรับส่วยรับเงินใต้โต๊ะ ซึ่งจะทำให้ภาครัฐสามารถจัดเก็บภาษีได้จำนวนมากดังนั้น ผมจึงขอเสนอญัตติดังกล่าวมาเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาศึกษาในเรื่องนี้ ขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาส่งเสริมธุรกิจสถานบันเทิงครบครบวงจร เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศตามข้อบังคับของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ สี่สิบเก้า ส่วนเหตุผลและรายละเอียดจะได้ชี้แจงในที่ประชุมในสภาต่อไป ครับ คือผม ฟังท่าน ทั้งทั้งทั้ง ทั้งเพื่อไทยแล้วก็ทั้งของก้าวไกลท่าน ก็พูดมาเนี่ยก็คิดว่าผมก็จะเสริมที่นิดหน่อยเองนะครับคือประเทศเราเนี่ย ทุกอย่าง ดีหมดครับแล้วก็ปล่อยให้คนไทยออกไปเล่นต่างประเทศกันเยอะทำให้สูญเสียรายได้ไปเยอะผมเนี่ยผมเองเนี่ยเสนอ เสนอตรงนี้มาตั้งแต่สามสิบปีที่แล้วครับ ตอนนั้นรายการท่านอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองเชิญไปนะพูดออกทางช่องเก้า ตอนนั้นก็โดน คนไม่เห็นด้วย พูดง่ายภาษาชาวบ้านก็ด่ากันเยอะนะครับก็แต่ผมก็ถือว่าทำอะไรให้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติก็จะทำ อย่าง คราวที่แล้วนะฮะรัฐบาลที่แล้วนี่ก็มี มีมีกรรมาธิการศึกษาเรื่องนี้พอสมควรนะครับเรียบร้อยไปแล้วคือเขาคิดว่าน่าจะให้มีสักห้าแห่งในในประเทศไทยคือเหนือใต้ออกตกแล้วก็ภาคกลางนะครับแห่งแห่งเล็กๆก็ประมาณหมื่นล้าน นะฮะลงทุนนะครับ กลางก็ประมาณห้าหมื่นล้านแล้วก็ใหญ่ก็แสนล้าน นี่ซึ่งการลงทุนเนี่ยมันจะเป็นการสร้างงานให้เด็ก คนไทยเราไม่ต้องไปไม่ไม่ไม่ต้องไปตะวันออกกลางอย่างเวลานี้ก็มี มีสงครามอยู่ก็ต้องเอากลับกันมาอย่างทุลักทุเลไม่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 รู้ว่าบางคนจะ ก็เป็นห่วงเขานะว่าจะรอดหรือเปล่าเห็นสภาพแล้วก็มีความรู้สึกวิตกนี่อาจจะพูดเป็นเรื่องอื่นนะครับแต่ก็ ผมคิดว่าถ้าเราทำในประเทศเราเนี่ยจะเป็นการสร้างงานโดยที่คนไทยไม่ต้องออกไปต่างประเทศสร้างประเทศเราเองนะครับผมเองนี่ไม่ใช่คุยนะครับเมื่อ สักสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย ผมเนี่ย มีคนมาลงทุนให้ไปที่กัมพูชที่กัมพูชาผมบอกผมผมไม่ไป เล่นอยู่ในเมืองไทยดีกว่าโดนจับก็เสียค่าปรับไปดีกว่าเอาเงินไปให้ต่างประเทศเขานะครับนี่เวลานี้กัมพูชาเขาก็เลยทางเขมรเขาเลย เจริญกว่าเราตรงตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมเห็นว่าถ้าเราทำตรงนี้รายได้จะเยอะแยะมากครับถ้าถ้าที่รู้มาคราวที่แล้วผมก็รัฐบาลที่แล้วนะครับก็ผมก็เสนอ ให้มี ออนไลน์ด้วยซึ่งออนไลน์ที่แรกเขาไม่ได้เสนอเข้ามาผมก็เสนอเข้าไปด้วยนะครับเพราะออนไลน์เนี่ยเท่าที่ผมรู้จักกับกลุ่มที่เขาทำเนี่ย ของเขาแค่สักสามสิบเจ้าเนี่ยครับเขาเขาเก็บได้มาเจ้าประมาณพันล้านนะต่อเดือนนะครับเดือนละสามล้านล้านนะครับ สามพันเจ้าสามล้านล้านเนี่ยเขาบอกกินแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็ประมาณเจ็ดล้านล้านเก็บภาษีจากยี่ยี่ยี่สิบจากจากเจ็ดล้านล้านยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ประมาณแสนแปดหมื่นห้าพันล้านล้านนะครับนะฮะแล้วก็หวยใต้ดินเนี่ย คนไทยเนี่ยเล่นกันทั้งปีนะครับหวยหวยกขอหวยกินรวบเนี่ยทั้งปีเนี่ย ประมาณห้าแสนล้านขึ้นนี้นี่คือดรสังสิทธิ์ทำวิจัยมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าอันนี้อีกแสนห้าหมื่นล้านเนี่ยผมว่า แล้วก็ถ้าหากเราเปิดคาสิโนทั้งห้าห้าภาคเนี่ยอีก อย่างที่สิงคโปร์เนี่ยเขาเก็บได้ปีละแสนห้าหมื่นล้านนี่นี่ผมต้องขออ้างดรสังสิทธิ์นะครับถ้าไปทำวิจัยมาเนี่ยก็ เฉพาะสิงคโปร์ที่เดียวแสนห้าหมื่นล้านเพราะฉะนั้นถ้าถ้าห้าที่เนี่ยเป็นเจ็ดแสนห้าเจ็ดแสนห้าหมื่นล้านแล้วหวยใต้ดินอีกแสนห้าหมื่นล้านเก้าล้านเก้า เก้าล้าน เก้าล้านนะครับเพราะฉะนั้นเก้าล้านเก้าล้านบาทเนี่ยถ้าอีกนั่นแสนแปดหมื่นพันล้านเกือบสองล้านล้านนะเพราะฉะนั้นประเทศเราเนี่ยรายได้เยอะครับ ถ้าเราทำตรงนี้เมื่อไหร่ก็เป็นการสร้างงานให้คนในชาติด้วยนะครับและไม่ไม่ไม่ใช่คิดว่าถ้าพอเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยใครจะเข้าไปเล่นได้ไม่ใช่นะครับ ค่าอย่างที่สิงคโปร์เนี่ยคนจะเข้าไปเล่นต้องซื้อตั๋วเข้าไปนะครับ ปีนึงเป็นหมื่นล้านนะครับ เข้าเข้าเข้ารัฐนะครับ นี่นี่จากที่ผมคุยกับพวกที่เขาเขาดูดูแลทางนี้มานะครับนี่เป็นเรื่องจริงๆนะครับเพราะนั้น เราอย่าช้านะครับเราเราเราช้าเนี่ย มันเสียโอกาสไปเยอะครับแล้วถ้าประเทศเราเนี่ยมีมีทั้ง ทั้งทะเลสวยทั้งป่าทั้งอะไรทุกอย่างถ้าถ้าทำให้มันถูกต้องเนี่ย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะครับเงินทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้ารัฐบาลกล้าตัดสินใจไม่ต้องไปกลัวอะไรหรอกครับไปกลัวทำไมในเมื่อเราทำถูกต้องเราไม่เราเราไม่ทุจริตเราไม่ค่อยโกงใครเราไม่ต้องไปกลัวใครทำอะไรก็ทำฮะผมเมื่อสามสิบปีที่แล้วพอผมเสนอเรื่องนี้ในทางทีวีผมโดนด่าหน้าดูเลยนะครับแต่ผมไม่ผมไม่ได้กลัวผมไม่วิตกเลยเพราะถ้าเราคิดว่าเราเราทำดีแล้วไม่ต้องไปกลัวใครครับนะฮะก็คงคงจะขอฝากไว้แค่นี้ดีกว่านะครับไม่ต้องพูดพูดอะไรกันมากถ้าต่อไปข้างหน้า ทำได้รีบทำเลยนะครับนะก็ขอขอขอบคุณนะครับขอแค่นี้ครับขอบคุณครับ